เผื่อมีพวกสนใจนะครับ มาร่วมชุมชนโครงข่ายพลังดี ลองคิดง่ายๆครับ เคยเห็นไหมครับ คนที่ติดเกม แล้วชีวิตมีปัญหารูปแบบต่างๆ อันนี้ไปดูเองนะครับ คนที่ติดโซเชียล คนที่ติดพฤติกรรมไม่ดี ชาติบ้านเมืองที่คนไม่พัฒนา แล้วพอเขาเอาระบบเลือกตั้งเข้าไปเนี่ย เลือกผู้นำแปลกๆมา บางประเทศเนี่ยนำพาชาติแบบ ติดหนี้มหาศาล บางชาติเนี่ยล้มละลายเลยนะครับ รัฐล้มเหลวอะนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ผมก็เลย มาหาพวกว่า คนเราเนี่ยจะพัฒนาคน คนต้องไปทำอะไรบางอย่าง ผมก็เลยตั้งโจทย์เป็น 5 ข้อ ได้บอกเพื่อให้ลองไปคิดเองว่ามีข้ออะไรบ้าง จากวิดีโอหมายเลข 474 วิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะเจาะลึก ลงรายละเอียด เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เกิด ต้นแบบของชุมชนของคนที่แบบ ผมตั้งว่าชุมชนโครงข่ายพลังดี ก็คือชุมชนพลังดีด้วย ชุมชนพลังดีหลายๆที่กลายเป็น โครงข่ายพลังดี เพื่อมีคนสนใจนะครับ มันคืออะไรอ่ะ ก็คือคนเราไปเข้าถึง สิ่งที่จะเป็น เราถอนตัวออกจากพฤติกรรมทั่วๆไป หรือพฤติกรรมที่มันมีความเสี่ยง ที่ทำให้เรามีปัญหากับชีวิต มีความทุกข์ มาสู่พฤติกรรมที่ดี ที่ทำให้เรามีความสุขกับการทำงานและใช้ชีวิตได้ดียิ่งขึ้น แต่ถ้าทำคนเดียวเนี่ย บางทีเราอาจจะโดนพฤติกรรมรวมหมู่เนี่ย มั่วซั่วไป เราก็เลยจะตั้ง ชุมชนที่จะมี พฤติกรรมดีร่วมกัน แต่ผมไม่ได้ครอบงำนะครับ 5 ข้อนี้เนี่ย ต้องไปกระจ่างด้วยตนเอง พอกระจ่างไปทำด้วยตนเองเราก็จะรู้อะไรบางอย่างนะครับ อ่ะลองดูนะครับ ผมก็หลังจากนี้ผมก็จะ มาลองวิดีโอชุดชื่อประมาณนี้สักตั้งหนึ่ง ข้อแรกนะครับ ก็คือการที่เราไปฝึกกำหนดเอง ความสามารถในการ ระบุและกำหนดเองว่าอะไร จะอะไรเนี่ย ไประบุได้เองนะครับ ไปกำหนดเองอย่างคนเด็กคนนึง เขาติดเกมมากๆเขาอยากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเอง เขาก็เลยมากำหนดว่าต่อไปเนี่ยฉันจะหาแนวทาง เพื่อที่จะ กลายเป็นคนที่ เรียนดีให้ได้แล้วเขาก็เริ่มไปเขียน เริ่มไปอ่านหนังสือเริ่มไปวางแผนจัดระเบียบชีวิตยกตัวอย่างนะครับ วิธีที่จะทำให้เขาเข้าถึงข้อมูล ที่เป็นเค้าโครงมาเติมเต็มการระบุกำหนดเองก็คือ วิดีโอหมายเลขต่างๆก่อนหน้า ซึ่งผมก็ทำการบ้านมาตามลำดับแต่อันเนี้ยมั่นใจว่าขอแค่ไปทำ จากนั้นการที่เคยกำหนดระบุเอง จุดหนึ่งซึ่งอยากให้เคยด้วยตนเองก็คือภูมิใจเองระบุกำหนดด้วยตนเองภูมิใจด้วยตนเอง พลังและคุณภาพ2ตัวนี้ที่เพิ่มขึ้น คนเราจะเลือกและไปต่อได้เอง ข้อหนึ่งนี้คือการฝึก นะครับ อยากให้ฝึก อยากให้ คิดเองอยากให้ลองเองอยากให้ดึงข้อมูลอะไรบางอย่างอยากให้ค้นคว้าเองทุกวันนี้เนี่ยเรา มี Google เรามีปัญญาประดิษฐ์นะครับแล้วผมก็ไม่ได้บอกพูดปากเปล่านะครับ ผมไม่ใช่นักพูดไม่ใช่ยูทูบเบอร์แต่ได้อธิบายไว้มากแล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆอ่ะ ผ่านข้อ1นะครับไปอยากให้ลองฝึกจริงๆสามารถหยุดวิดีโอนี้ไว้ได้ก่อนแต่ถ้าขอร้องได้ก็คือบอกต่อวิดีโอนี้ผมหน่อยต่อไปครับ ผมจะบอกถึงข้อ2ถึงข้อ4ข้อ2นี่ก็คือ ไปรักษาคือไปทำให้เกิดขึ้นและรักษาไว้ก็คือรักษาการที่รู้ ดีรู้ได้ดีและทำได้ดียิ่งขึ้น บางคนเนี่ยนึกอย่างเดียวแต่ไม่ได้ทำ บางคนไม่ทันได้นึกเลยใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แต่การที่เราฝึกนึกให้ดีแล้วไปทำให้ดี เราจะรู้ดีและทำได้ดียิ่งขึ้น นะครับ พอเราไปถึงจุดที่เรารู้ตัวว่าเรารู้ดีและทำได้ดียิ่งขึ้นลองรักษาสภาพนั้นไว้ มันจะแตกหน่อแตกกอการเรียนรู้เราจะมี ทักษะมีฝีมือมากยิ่งยิ่งขึ้น การลองรักษาสภาพรู้ดีและทำได้ดียิ่งขึ้นเนี่ย คนที่ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับแต่คนที่ลองเนี่ย เอาแค่2ข้อนี้ ผมว่าจะไปต่อได้เอง คือต้องเข้าใจว่าตัวผมเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียก็มีเยอะ มันถึงชีวิตมีปัญหานะครับพฤติกรรมไม่ดีผมมีเยอะ ผมก็เลยมีปัญหาชีวิตแต่ผมจะหาทางออกยังไงอ่ะ ผมก็หาทางออกผมเจอแล้วนะครับแต่การที่ผมมาบอกทางออกของผมเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร แต่การที่ผมมาบอกว่าเฮ้ยมาลอง5ข้อ แล้วจะเจอทางออกจะไปต่อได้เองแปลว่าอะไรครับ ข้อ1ข้อ2เนี่ยสามารถหยุดวิดีโอไว้ได้เพราะการที่ไปลองต่อเองเนี่ย ข้อ3อาจจะไม่ได้เหมือนผมก็ได้ ข้อต่อไปอาจจะไม่เหมือนผมก็ได้แต่ มันเพิ่มพลังแบบ พลังสร้างสรรค์นะเราภูมิใจเองเรามั่นใจเองเราเคยในการริเริ่มสร้างสรรค์เคยเอะใจเคยสงสัยเคยนึกออกมาเองเคยเขียนออกมาเองเคยออกไปทำเองโอ้โหอันนี้เนี่ย ไม่ลองไม่รู้ครับอยากให้ลองจริงนะครับ ท้าทายตนเองหน่อยว่าหยุดวิดีโอผมไว้แล้วไปลองเองอ่ะ ต่อไปครับยืนยันว่าอยากให้บอกต่อวิดีโอให้เพราะว่า คนเราก็ฝันได้เนาะฝันว่าคนไทยจะไปเข้าถึงขุมพลังในชีวิตคุณค่าสิ่งดีๆ ภูมิใจที่ได้ทำเองตื่นเต้นมีพลังคึกคักนะครับ ซึ่งผมก็จะบอกหมดแหละในวิดีโอนี้ อ่ะต่อไปครับ ข้อที่ 3 หลังจากที่หยุดวิดีโอไว้แล้ว ผมก็มาบอกว่าจุดที่อยากให้เล่น อยากให้ไปต่อ ก็คือ ลองกลั่นกรอง พัฒนาความอยากความต้องการ ของตนเองไปเรื่อยๆ เฮ้ย ความต้องการการบางอย่างมันน่าอายนะ ลองกลั่นกรองลองพัฒนามันหน่อย ไปถึงจุดที่เราใฝ่ฝันได้ดี ไปถึงพลังคุณภาพของการใฝ่ฝัน ยิ่งถ้าบางคนเนี่ยไปถึงจุดที่กลายเป็นเขาเรียกว่า มีเป้าหมายชีวิตที่ดีมีการวางแผนเนี่ย ก็ยิ่งดีนะครับแต่เริ่มต้นจากการใส่ใจ กลั่นกรองความอยากความต้องการของตนเองก่อนหันมาสนใจมันนะครับโอ้โหขั้นตอนนี้ ต้องลองนะครับต่อไปครับ ข้อที่4เป็นข้อแล้วกันนะครับข้อที่4ก็คือ เข้าจุด แล้วเล่นให้ถึง อยู่แค่2อย่างครับ ก็คือพลังดีบวกบวก เป้าดีหรือเป้าหมายดีบวกบวกก็คือเรามี พลังดีเรามีจิตใจที่ดีกับการทำกรรมดียกตัวอย่างง่ายๆแต่กรรมดีที่ว่าก็คือเป็นสิ่งที่ออกไปในสิ่งที่เราต้องการด้วย เป็นเป้าหมายด้วยพลังดีคืออะไรเรารักที่จะทำมัน เรารู้สึกดีที่ทำมันเรามีพลังกายพลังใจพร้อมที่ทำมัน งานนี้ล่ะเราจะทำแบบสบายๆงานนี้เราจะทำด้วยใจรัก งานนี้เราจะจัดเต็ม ทุ่มเต็มที่สุดความสามารถ เป็นต้น นะครับอยากให้ลองครับ ข้อนี้ครับ ทั้งหมดนะครับ มันคืออะไรอ่ะอ๋อ มันคือการที่ทำให้เกิดขึ้นจริง และเห็นผลมาจริงแปลว่า ข้อ1ถึงข้อ4เนี่ยอยากให้หยุดจริงๆ แล้วไปลองทำจริงๆแล้วจะรู้แล้วจะไปต่อจะภูมิใจ จะมีอะไรได้เองซึ่งผมไม่ได้พูดปากเปล่านะครับ ผมมีวิดีโอก่อนหน้าเนี่ย ไว้เขาเรียกไว้เป็นสนามสำหรับลับสมองเรียบร้อยแล้ว ถึงได้มั่นใจว่า คนที่มาลองเนี่ยจะได้ประโยชน์จริงๆคือทำให้มันเกิดขึ้นจริงพอมันเกิดขึ้นแล้วมันเหมือนกับคนที่บอกว่าเอ้ยจะไปออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง คนที่ไปออกกำลังกายจริงแล้วรู้สึกว่าเอ้ย มันไม่ดีอ่ะ ไม่น่ามาออกเลยมันเหนื่อยแต่เขาให้กำลังใจตนเองเขาบังคับตนเองเขาก็จะเกิดการที่ควบคุมบังคับตนเองได้ รู้การให้กำลังใจตนเองรู้การสร้างแรงบันดาลใจนะครับ แล้วเขาก็เลย มันมีอะไรดีๆเกิดขึ้น ในการเริ่มต้นทำจริงจนมันสำเร็จจริงจนสุขภาพร่างกายแข็งแรงจริงๆ คนที่ไม่เคยทำ กับคนที่เคยทำโหมีสายเข้าเยอะเลยนะครับอาศัยจังหวะ รองานเขาคงมาเขาบอกเขาจะเดินทางมาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาให้จบเลยนะครับเดี๋ยวอธิบายให้เขาฟังว่าเนี่ย ไม่อยากให้เสียเวลานะครับต่อไปครับ จุดที่ทำให้ทำได้ง่ายเนาะสำหรับคนที่ไม่เคยทำมาก่อน ก็คือใจเย็นๆครับ เริ่มต้นแบบเบาๆ แต่ทำให้นานนะ โดยเฉพาะอะไรที่มันเป็นแปลกใหม่การริเริ่มใหม่ที่มันสำคัญเนี่ย เราไม่ต้องบอกว่าเราจะต้องมี อารมณ์อาการให้ที่เหมาะสมกับการทำงานตั้งแต่ทีแรก แต่ถามตนเองหน่อยว่า เอ้ย แบบไหนเราจะดี แค่นั้นเองนะครับ ใจเย็นๆ เริ่มจากเบาๆ สบายๆ แต่ทำให้มันนานนะครับ จากนั้นเนี่ย เราไปปลูกคุณสมบัติต่างๆ ให้เกิดขึ้นจริง สิ่งที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดเนี่ย ไปปลูกไปประทับเข้ากับตนเอง ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น ให้มันถึงบรรลุถึงนะครับ ตามขั้นต่างๆ ที่ผมพูดบอกว่าให้ย้อนกลับไปทำก่อนเองก่อนเพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันเป็นการเลือกของท่านเอง โดยฟรีวิวอะ เจตจำนงเสรีนะครับ เลือกเองหมดเลย จากนั้นครับ ผมก็จะเฉลย ในสิ่งที่ผมทำแล้วมันง่ายในข้อที่ 5 ก็คือจุดที่เราเห็นได้ชัดเจนเป็นมั่นเป็นเหมาะมันลงตัว มันเป็นส่วนผสมที่เหมาะสมลงตัว ของชีวิตเราเอง บริบทของแต่ละชีวิตไม่เหมือนกัน อย่างบริบทที่เหมาะสมสำหรับผมก็คือ การที่ผมรู้ว่า ทุกวันนี้เนี่ย ใครจะว่าผมอะไรก็แล้วแต่ ก็ว่ากันไป เพราะผมเองก็เพิ่งเริ่มต้น ชีวิตได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ชีวิตใหม่อ่ะจากชีวิตเดิมที่แบบติดในพฤติกรรมที่มันเป็นเชิงลับ พฤติกรรมที่มันไม่ดี ติดหนังติดละครติดเกมนะครับ ติดเล่นติด มีผลกระทบจากตัวเองด้วยจากข้อเสียของตนเอง มีผลกระทบกับคนอื่นด้วยเฮ้ยเราจะจัดการยังไงดีวะอะไรประมาณนั้นน่ะก็เห็นนั่นแหละนะครับ เราก็ถามตนเองว่า มันเป็นเพราะอะไรอย่างไร จากนั้น ก็เลยเป็น ข้อ 5 ครับ ที่รู้ว่า เอ้ยมันหลายอย่างอะถ้าเราจะทำ แต่การที่เรามาใส่ใจว่าเฮ้ยแล้วจุดที่มันจะได้ผลจริงๆ คนไปเจอจุดเปลี่ยนและจุดเริ่มต้นที่ได้ผลจริงๆของตนเอง จุดที่เราทำแล้วเนี่ย มันดีจริงๆ ของตนเองนะครับ เราไปเข้าจุดได้เลย จุดที่ได้ผล จุดเริ่มต้น จุดเปลี่ยน จุดที่เราฝึกเราจะเล่นเป็นประจำแล้วมันดียิ่งขึ้น ต่อไปเราไปเจอการที่ได้ผลดียิ่งยิ่งขึ้นจริงๆของพวกเรา เราไปเจอสูตรสำเร็จที่จะกลายเป็นของดีจริงของพวกเรา โอ้โห กลุ่มชุมชนพลังดีของเรา เรามี สูตรสำเร็จของการทำสบู่ เรามีสูตรสำเร็จการทำส้มตำ เรามีสูตรสำเร็จของการพัฒนาตนพัฒนาทีม และพัฒนาสิ่งต่างๆทั้งปวงให้ดียิ่งขึ้น ตอนนี้ผมยังไม่มี แค่คิดว่า แบบนี้แหละมันน่าจะดี แค่นั้นจริงนะครับ แต่ถ้าเรามาเล่นไปด้วยกันล่ะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันจะดียิ่งขึ้นอ่ะยกยอดไปแปลว่าพวกเราไปหยุดดูวิดีโอนี้บอกต่อวิดีโอให้ แต่ผมจะมาเฉลยสิ่งที่แบบ คิดว่ามันดีนะครับ ผมจะพูดให้สั้นที่สุด เพราะว่าต้องรีบไปทำงานละ จากนั้นเนี่ย จุดที่ผมแบบ เฉลยฟังเนาะข้อหนึ่งนะครับ การที่ไปออกแบบเองไปทำเอง ไปบริหารจัดการให้มันดีเนี่ย สิ่งที่อยากให้ทำให้ได้ก็คือ การที่ไปตื่นนอนได้ดียิ่งขึ้น ทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับอย่างผมจะตั้งชุมชนเนี่ยชุมชนของผมเนี่ยจุดแรกก็คือคนเราจะต้องสามารถตื่นนอนได้ดี ยิ่งยิ่งขึ้น แน่นอนครับจุดที่เปลี่ยนในชีวิตของผมก็คือการที่ผมตื่นมาปุ๊บเนี่ย ผมพัฒนาเป้าหมายตลอด จนเป้าหมายเนี่ยมันมีพลังโอ้พัฒนามาโดยตลอดนะเป้าหมายเนี่ยนะครับ เป้าหมายของผมง่ายๆคืออะไรตื่นเช้ามาผมจะรู้เลยว่า ฉันพร้อมรับสิ่งดีๆ พร้อมกับฉันพร้อมสร้างสรรค์สิ่งดีๆก็คือมีพลังดีมีความพร้อมอารมณ์อาการให้เหมาะสมนวดตัวมีความสุขนะครับ สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตนเองและผู้อื่นเรียบร้อยแล้วก็นี่แหละมาบอกวิดีโอก็รู้ว่า คนเราขอแค่เกาะติดเป้าหมายกล้าที่จะตั้งเป้าหมายแต่ก่อนที่มีเป้าหมายเนี่ยมันเยอะนะครับอย่างเช่นการที่เรารู้ว่าคนเราจะเป็นยังไงก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราพาร่างกายจิตใจไปผ่านอะไรเราเกิดมาเนี่ยเราเกิดมาเพื่อนินทากันทำร้ายกันหรือเปล่า หรือเกิดมาเราเลือกได้ที่จะส่งเสริมกันอ่ะอันนี้ต้องไปตอบเองนะครับ การที่ไปลงรายละเอียดเองว่าเฮ้ย กว่าที่จะเป็นตัวเราเนี่ยกว่าคุณพ่อคุณแม่จะมาเจอกันรักกันอสุจิตัวนั้นไข่ตัวนั้นมันก่อตัวมายังไงนะครับการที่เราไปรู้ว่า อาจารย์เฉลิมชัยกว่าจะเป็นนะครับไปดูเรื่องช่างตัดผม ไปดูเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องวงกบประตูนะครับก็จะรู้ว่า เราลงทุนกับชีวิตเราดีกว่าเราสู้เราสร้างดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ต้องไปลงรายละเอียดเองไม่มีปัญหานะครับ จากนั้นเนี่ยจากการตื่นนอนได้ดีแล้วนะครับ ก็คือคนที่ฝึกควบคุมตนเองได้ดีมีสติกำกับ คนที่ไปฝึก จัดระเบียบชีวิต จัดการนะครับ ฝึก organize จน synchronize นะครับ จัดระเบียบชีวิต บริหารจัดการ พัฒนาสติปัญญา อันเนี้ย คนเราต้องลองผ่านแล้วภูมิใจกับข้อนี้ จากนั้น ข้อที่3ครับ การที่เราพัฒนา พลังกายพลังใจคุณภาพของร่างกายและจิตใจพลังสติปัญญา ชุมชนที่มาร่วมพัฒนา5ข้อ และ3ข้อนี้ด้วยกัน ต่อไปครับ เราจะร่วมกันพัฒนาตามหลัก ตามสูตร 4 7 5 5 4 4 4 4 3 8 ก็คือจักระเครื่องมือกลไกวิทยาการให้เจริญก้าวหน้า การที่เราไปพัฒนาต่อถึงเวทีสถานีเกม งานเป็นงานเรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่นยกระดับเป็นยกระดับด้วยทีมพิเศษอะไรประมาณนั้นนะครับผังพิเศษทีมพิเศษว่ากันไปนะครับ กิจกรรม ที่เราจะทำตอนนี้คืออะไรชุดกิจกรรมคืออะไรล่ะจากทั้งปวงเนี่ย คำตอบอยู่ที่ตรงนี้ ตอนนี้ทำกิจกรรมอะไรถึงจะดี ตอนนี้กิจกรรมหรือชุดกิจกรรมอะไรจะดีที่สุด สำหรับทางลัดของผมก็คือ การไปสร้างนิสัย อยากรวยสร้างนิสัยรวยอยากดี สร้างนิสัยดีจากแก่นแน่นอนครับชีวิตของผมเนี่ยมีความยุ่งเหยิงผมเกิดมาอาจจะมีวิบากกรรมเยอะมีปัญหาเยอะบางทีเนี่ย อาจจะต้อง โดนทำในสิ่งที่เราคิดว่าไม่เหมาะสมแต่จริงๆแล้วเนี่ยกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ถามว่าเราจะเอาชนะกรรมได้ยังไงก็คือ เราไปแสดงออกอย่างชัดเจนตั้งใจแล้วแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเราจะไม่เป็นภัยไม่ทำร้ายใครอีกแล้วเนี่ย ผมไม่ได้กล้าหาญนะครับแต่ผมพยายามจริงๆคือพยายามถึงขั้นอยู่ว่าเฮ้ยเราไม่ตำหนินะเขาจะคดโกงเขาจะโกงกิน อะไรพวกนี้เราไม่ว่า แต่ขออย่างเดียวว่า อย่าจับเราเข้าคุกด้วยเพราะว่า คือก็ไปเจอทางหนึ่งซึ่งคนเราเนี่ยอย่างถามว่าจะพัฒนาประเทศไทยได้ยังไง ผู้ใหญ่ใจดี มาดูวิดีโอนี้ดูวิดีโอย้อนกลับไปก็จะรู้ว่าอ๋อการประชาสัมพันธ์ที่ดีการให้คนคัดสรรกันเข้ามาเต็มใจยินดีมาฝึกให้ผ่านก่อนแล้วตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะวิธีการทั้งปวงนำไปสู่ชุมชนโครงข่ายพลังดีนำไปสู่เครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผล นำไปสู่กองทุนที่จะส่งเสริม smart home smart farm ระบบครบวงจรที่ดีช่วยคนให้ถึงฝั่ง นะครับ เกิด การเมืองที่ดี เกิดการศึกษาที่ดีนะครับเกิดการดูแลสุขภาพที่ดี ระบบบริหารจัดการต่างๆที่ดีเริ่มต้นอย่างไรครับคนเราครับมากระจ่าง5ข้อนี้ ด้วยตนเอง อย่างฉันพร้อมรับ สิ่งดีๆกับ ฉันพร้อมสร้างสรรค์สิ่งที่ดีเนี่ยพอเราคิดไปแล้วอ๋อคนเราเนี่ยสถานการณ์ตรงหน้าจิตดีกรรมดีถึงบอกว่าขอกันนะครับ ได้โปรดละเว้นโทษผมด้วยนะครับอย่างถามว่าผมได้อาจหาญที่ไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงชาติเปลี่ยนแปลงโลกไหมไม่นะครับ เราจะล้อมรั้วแต่ถ้าถามว่าผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าอยากเซตตรงนี้อยากทำตรงนี้ผมก็คิดออกเพราะผมเป็นคนเป็นนักคิดอ่ะ แต่ข้อเสียของนักคิดก็คือคิดในสิ่งที่อาจจะทำไม่ได้ แต่แก้ไขด้วยได้ด้วยอะไรครับคิดเสร็จ คัดสรรบางคนมาฝึกให้ผ่านก่อนแล้วทดลองทำ ทดลองแล้วลองอีกจนมันทำได้ ซึ่งผมเองก็ลองแล้วลองอีกแปลว่าอะไรครับหลังจากนี้เนี่ย ถ้ามีใครเดินเข้ามาผมก็บอกว่า อยากให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลข438แล้ว ลองมาตามลำดับ นะครับไล่มาตามลำดับเขาก็จะรู้ว่าอ๋อ ต้องมาเข้าหาด้วยขั้นตอนด้วยประเด็นอะไรบ้าง คือถ้าสรุปไม่ง่ายคืออะไรครับ ไอ้ที่ผมทำเนี่ยเป็นกิจกรรมเสริมเป็นนันทนาการเป็นสันทนาการเป็นอาชีพเสริม ในการตั้งชุมชนโครงข่ายพลังดีขึ้นมา มันอาจจะตอบโจทย์ก็ได้อย่างเช่นเราไปบอกเขาว่าเฮ้ยคุณ ให้เลิกนะ เลิกเล่น เลิกเล่นเกมเล่นเกมไม่ผิดดูละครไม่ผิดอยู่แล้วครับแต่บอกว่าเอ้ย ต้องหันมา พัฒนาตนเองพึ่งพาตนเองให้ได้พึ่งพากันเองให้ได้ต้องเลิกคดโกงกันนะต้องเลิกทำสงครามกันนะต้องเลิกทำสงครามทางเศรษฐกิจ ต้องเลิกหลอกกักเชิงทำร้ายกันทั้งปวงนะหลอกกักเชิงต้องเลิกทำร้ายกันทั้งปวงเลิกทิ้งขยะ เรามารักษาโลกมารักษากันเองมารักกันเองเนี่ย เราไปบอกเขาจะเชื่อไหมไม่เชื่อหรอกนะครับแต่ผมกำลังพูดถึงบางคน ที่ไปกระจ่างการบ้าน5ข้อ แล้วเรามารวมทีมกันแล้วเราเป็นชุมชนพลังดี เรา ช่วยเหลือกันเราส่งเสริมกันมีกองทุนไปช่วยกันจนเกิดโครงข่ายพลังดีทั่วโลกมันก็จะกลายเป็นแบบว่าเราไม่ต้องไปแบบบังคับใครเลยเดี๋ยวเขาจะสนใจมาเองอ๋อ เราไม่ได้กำหนดเองเราไม่ได้ บริหารจัดการตนเอง เราไม่ได้ไปพัฒนาพลังภายในขุมพลังโดยเฉพาะความภูมิใจเองความมั่นใจเองตั้งแต่เด็กบางทีเราโดนยัดเยียดเราโดนคาดหวังบางทีเขาให้เราไปโรงเรียนแต่เขาสร้างนิสัยเบื่อห้องเรียนเบื่อการเรียนเบื่อบางรายวิชาให้กับเราแล้วเราก็ไปทนอยู่ความเบื่อนั้นจนความเบื่อหรือความรู้สึกที่มันไม่ดีเนี่ยมันเกาะตัวเรา แต่วิถีใหม่คืออะไรครับ เราจะออกแบบอย่างเหมาะสมเป็นกิจกรรมดีๆสร้างสรรค์ด้วยนะครับ ให้เด็กเนี่ยอยากไปโรงเรียนหรือจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยอย่างผมจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่ได้ว่าสักแต่ว่าไปทำนะครับผมเซตพลังดีขึ้นมา อย่างเหมาะสมเพื่อที่จะจัดการ กับเรื่องตรงนั้น กับตรงหน้านั้นทำอยู่เรื่อยๆทั้งหมดมันคืออะไรครับปล่อยวางอย่างถามว่า จะพัฒนาชาติพัฒนาสังคมหน่วยงานพัฒนาโลกตอนนี้คำตอบได้บอกไว้หมดแล้วแต่ไม่มีใครชอบหรอก การที่มีใครรู้ชัดเจนอย่างนั้นไม่มีใครชอบนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ผมก็ขอร้องแบบหน้าไม่อายเราบอกให้บอกต่อวิดีโอให้หน่อยเพราะว่าเจอแล้วจริงๆแต่ทางหนึ่งก็คือทุกคนเก่งอยู่แล้ว ขอแค่ได้ไปลองด้วยตนเองไล่ไปตามลำดับ ทั้งหมดเลยครับขอความกรุณาครับ ได้โปรดกรุณานะครับ จะบอกต่อแนะนำวิดีโอจะไปลองทำหรือจะ ย้อนกลับไปดูวิดีโอแล้วรู้ว่าผมเริ่มแล้วจริงๆไม่ได้มีอะไรครับคือ เขาทำ ใครทำสมาร์ทโฟนก็คน ใครสร้าง ระบอบประชาธิปไตยระบอบสังคมนิยมก็คน ทุกศาสนาก็คนนะครับคนนี่แหละสร้างขึ้นมาการที่เด็กชายดามจะค้นพบอะไรที่มันแปลกประหลาดแปลกประหลาดของผมคืออะไรครับ การที่คนเราเข้าถึงคุณค่าในตนเองเข้าถึงคำตอบที่ใช่สิ่งดีๆ แล้วไม่กัก แต่เรามาคุยกันแล้วเรามาร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆไปด้วยกัน มันเป็นวิถีอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่ง ผมว่า ทุกคนสามารถเลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ แค่นั้นเอง เลือกได้ด้วยตนเองขอบคุณนะครับ